สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน วันนี้พี่เพชรจะมาหมักเป็ดให้ดูว่าวิธีการทำเป็ดมันเป็นยังไง มาดูส่วนผสมมาดูเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ง่ายนิดเดียว ปึ๊บ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะครับ ฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ใช้สองกิโล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสีผสมอาหาร แล้วก็จะมีน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งนี่ช่วยทำให้หนังเป็ดมันเงา เงาแล้วเวลาอบออกมาแล้วมันจะสวย ขาดไม่ได้คือรากผักชีและพริกไทย ไปเรามาลงมือทำกันเลยตามปี๊บครับ น้ำผึ้ง อันนี้ทำกินได้ทำขายก็รวยนะครับ ดูไว้ใครเผื่อไม่มี อยากจะไปทำขายก็แล้วแต่ตามสบาย พี่เพชรไม่หวง อันนี้คือหมักให้ดูว่าเผื่อมีช่องทางเนาะ เผื่อมีที่เปิดลงเปิดร้านก็สามารถเปิดได้ แล้วก็รากผักชีและพริกไทย จากนั้นก็ฝาเขียวกับสีผสมอาหาร แล้วก็ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะให้น้ำให้น้ำตาลเขาละลายก่อนย้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องนั่นหรอกก็ย้ำย้ำย้ำไปเรื่อยๆอันนี้คือที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วเด้อเรียบร้อยแล้วปึ๊ ข้างบนนั้นจะเป็นเป็ด เนี่ยตรงนี้คือเป็ด เป็ดที่พี่เพชรจะหมักคืนนี้ คือตัวเป็ด เห็นไหม ตัวเป็ด แล้วก็เป็ดลงปึ๊บ ลง ปึ๊บ เห็นไหม ส่วนข้างบนนู้นจะเป็น ปึ๊บ หม้อน้ำจิ้มต่างๆที่พี่เพชรจะทำพรุ่งนี้ แต่วันนี้คงทำไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่ามันดึกแล้ว ปึ๊บ อย่างนั้นก็แช่เป็ดไว้ อันนี้จะเป็นหมักหมูแดงก็ได้นะ มัน ทำเป็นหมูแดง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามชั่วโมง
เห็นอยู่ใน
แต่ที่สำคัญคือปึ๊บ เราต้องกลับด้านเป็ดมาแป๊บนึงก่อน นะ แล้วก็
พอเพียงนะมันต้อง
ตักน้ำเข้า
ที่น่าที่
แช่ไปในท้อง
ความสุขในที่นี้คือมันมีกิจกรรม ให้เราทำ
เออ เสร็จแล้ว
กิจกรรมให้เราทำ
ทิ้งไว้แป๊บ
ที่ไม่อยากให้เราเป็น ตื่นเต้น
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
อะไรที่เรา